สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Blox fruit คลิปเมื่อก่อนนะที่ผมอัดไปมันเป็นคลิปลงดันไปดูก็ได้นะคะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการไปโลกสองนี่เอง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจังหวะแป๊บนึงขอไปดูก่อนนะว่ามีผลอะไรขายบ้างเพราะผมเพิ่ง มาอัดแล้วผมไม่รู้ว่ามีผลอะไรขาย โอเคเสร็จแล้วเมื่อกี้เพิ่งขัดจังหวะแค่นิดเดียว วู้มีร้านขายดาบเลย โอเคอันดับแรก อันดับแรกก็คือ เราอ่ะ เราอ่ะแต่ถ้าคนที่ไปฟาร์มไปถึงเกาะวอเตอร์เซเว่นได้แล้วโลกหนึ่งอ่ะ คุณต้องฟาร์มไม่ถึงเวลเจ็ดร้อยก่อนเพราะอะไร แต่ถ้าฟาร์มไม่ถึงเวลเจ็ดร้อย แต่ถ้าฟาร์มไม่ถึงเวลเจ็ดร้อยอ่ะ คุณก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้เพราะอะไร เดี๋ยว ไปดูกันเลย อันดับแรกแต่ถ้าคุณฟาร์มถึงเลเวลเจ็ดร้อยแล้วเราไปที่เกาะคุก แต่ผมไม่ได้กลับมา โลกโลกหนึ่งนานมากผมเลยก็ไม่รู้ว่าเกาะคุกอยู่ไหน โอเคเห็นเห็นเงาแล้ว ปกติผมจะอยู่โลกสามหรือโลกสอง โอเค อันนี้ก็คือ แล้วผมจะไปเกาะคุกกัน เราจะไปเกาะคุกก่อนนะคะ แต่ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชม โอเคไปถึงเกาะคุกแล้ว แต่ถ้าแต่ถ้าคุณอ่ะไม่มีผลบินอ่ะคุณก็ต้องว่ายน้ำไปแต่ถ้าคุณเป็นเผ่าเงือกนะ แต่ถ้าแต่ถ้าพอมาถึงเกาะคุกปุ๊บ มารับ quest คนนี้ แต่อันนี้อ่ะแต่อันนี้ผมผมมาทำไปแล้วผมเลยก็ไม่สามารถ ผมเลยก็ไม่สามารถรับ quest นี้ได้แต่ถ้าคุณเลเวล เจ็ดร้อยแล้วคุณมารับ quest ตรงนี้ก็ได้เลยนะเพราะ พอเราเลเวลเจ็ดร้อยแล้วเราสามารถไปเอากุญแจจากคนนี้ได้เลยอยู่ข้างๆเกาะวอเตอร์เซเว่น เกาะวอเตอร์เซเว่นนี่นี่นี่เดี๋ยวผมตรงนี้ตรงนี้ พอพอพอคุณสามารถ กุญแจมาได้แล้วไปที่เกาะน้ำแข็งเวลเก้าสิบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้เวลาในการไปเกาะน้ำแข็งแป๊บหนึ่ง ตึบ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  โอ้ไม่รู้ โอ้มีเกาะน้ำวนด้วยแต่ที่เป็นเกาะเงือกเวลสามร้อยห้าสิบมั้ง โอเค ได้จะถือแล้วนะครับ โอเคกำลังจะไปเกาะ น้ำแข็ง แต่คลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ แต่ แต่แต่มันทำง่ายมากๆเลยนะคะแต่อันดับแรกต้นๆเลยคุณต้องเวลเจ็ดร้อยก่อน โอเคต่อมาพอคุณเอากุญแจมาปุ๊บ คุณก็เอาไปไขตรงนี้เลยแล้วก็ไปสู้บอสเลเวลเจ็ดร้อยแต่มีข้อแม้แต่ถ้าคุณตายแล้วอ่ะ กุญแจมันก็จะหายไปแล้วคุณก็ต้องไปเอากุญแจจากคนนั้น พอพอเราไขกุญแจปุ๊บ ก็จะไปสู้กับคนเอกจำชื่อไม่ได้อะครับ ก็คือเวลเก้าร้อยอะครับพอเราพอคุณ ตายพอ พอบอสอะตายแล้วคุณก็จะสามารถ สามารถ มันจะอธิบายว่า บาบาบาอะไรแบบนั้นนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วพอคุณฆ่าเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็ไปที่เกาะกลางเลยครับ รีบๆไปเกาะกลางเลย ไป ที่เกาะกลาง พอพอคุณสู้บอสเลเวลเจ็ดร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ ก็ไปไปไปที่เกาะกลางเลยครับ โอ เค ไปไปที่เกาะกลาง โอ้ อาจจะยาก อ่ามันจะอาจจะยากตรงตรงที่จะหาจุด จุด จุดที่จะไปเออ ไปไปโลกสองอ่ะจะเห็นมนุษย์ชื่อว่า มิสเตอร์กัปตันแต่แต่มันไม่ชื่ออันนั้นนะแต่ผมเอามาชื่อจากโลกสองแต่ถ้ากัปตันโลกสองจะ ชื่อว่ามิสเตอร์กัปตัน เราไปที่โลกสองกันเลยนะครับ ไปที่โลกสอง คนที่แต่ถ้าเราสู้กับบอสพลเอกเลเวลเจ็ดร้อยปุ๊บเราสามารถไปโลกสองได้เลยนะครับ แต่รอโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเคพอมาถึงโลกสองปุ๊บคุณก็จะมาถึงโลกสองแล้วคุณก็จะมาฟาร์มเวลได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ การไปโลกสอง โลกสองก็จะฟาร์มกับไรด้าเลเวลเจ็ดร้อยเหมือนเดิม พอฟาร์มกับ เลเวลเจ็ดร้อยเราก็ไปฟาร์มแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ผมไม่ได้มามาบอกว่าเราต้องฟาร์มเกาะไหนนะครับ ผมแค่จะมาบอกเฉยๆว่า วิธีการไปโลกสอง คลิปนี้ก็จะจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าสนใจ ว่า แต่ถ้าคลิปนี้อ่ะแต่ถ้าคุณสนใจมากๆ คุณก็สามารถคอมเมนต์มา ที่ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วผมจะมาดู คอมเมนต์ทุกๆวันเลยนะครับ แต่คลิปนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตาม ช่องเราแล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆกันเลยนะครับ Let's go คลิปนี้จบแล้ว.